สวัสดีครับผม FC นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีซิวเดียว Channel นะคะ
โอ้ มาแล้วมาแล้วเจ็ดตัวหนึ่งมาแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วแต่ว่าบ่มีหม่องลงของก่อนตอน
เอ้ยไว้ไว้ ไว้
มีหม่องลงของพูดหลานอยู่คุณพี่น้องแต่ว่ามันเป็นทางสวนเล่นน่ะมันลงของบ่ได้มันจะสิได้ลงนี่ตัวมันสิได้ลงหม่องนี้ต้นไม่หม่องลงจะเอมาข้างได้บัดนี้
แต่ว่าลังก็เข้าไปไม่ได้นะ
น่าขอประเด็นมา
มันน้อย จุ๊บ ขอจุ๊บหน่อยเหรอ ต้องแบบมาเอาชุด ต้องวิ่งมาเอาชุดเอาแบบแทบไม่มีที่
ให้เขามาเลือกเอาตี้ว่าสุดใดสิใส่เนี่ย
ต้องควักเอา
มันเล่นสองชั่วโมงกว่าหนึ่งดอก
ค่ะ
ทำไมเขามาเลือกเอาชุดเนาะ
รถเราชุดไอ้รถชุดห้องลงมาแล้วนะคะตัวเรา
แล้วก็เอาของขึ้นรถไป
เราลงให้นะคะ กับเกมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิถอยท่านฟ้ามือว่าเอาของขึ้นได้บัดนี้วน
เดี๋ยวแยก แยกลังกันนั้นก็ได้หรอ
แม่นอันมันมันมันก็สิว่าหลายคนเนี่ยแต่ว่ามีโฟมดำ
มันหลายบ่ ไม่น่าเป็นตาแตกตาหักบ่
ตัวเตรียมไปย้ายมือ เรื่องที่ไปย้ายมือ
ไม่น่าเป็นตาแตกตาหักอยู่บ่
จากผมกับบ้านหูผมบ้านเบิ่งของในร่างแต่มีโฟมพวกโฟมเอาขึ้นหัวกันหัวกันเลย
เออยัดขึ้นทั้งหัวพุ่น แล้วจังสิได้ อุปกรณ์ทำโชว์ทำชุดพี่ลุยไป
โอ้ยเน็ต
เน็ตเน็ตไม่ค่อยดีที่นี่
ซื้อ
เฮ้ยในกรุงเทพด้วยนี่ไม่ถึงก็ดีวะ
มันมีหลานแหงแหงมันมีสัญญาณ
ไล่สดไม่ไล่สดให้มีแห้งสองขีดสัญญาณโทรศัพท์
ถึงร้านแล้วจ้า เห็นหน้าไหมบ่แพ้หรอบ่
เห็นแล้ว
สวยบักคักบ่
เลิศจึ้งมาค่ะ
แล้วอยู่ใส่ว่าน่ะเห็นอยู่
เด็กมาก
ว่าน่ะเห็นหน้าแล้วอยู่ อันนี้เขาหนองแพงมันมานี่ เอ๊ะถามอยู่บ้านก็เลยว่าสิมาร้านรถสวัสดีค่ะ
โอ้ยสุดกิมาโน
ถึงร้านแล้วนะคะ
ให้
ถ้าร้านนี้คุณลุงพี่น้องก่อนนะพวกลุงคุณแล้วอะไรอย่างกินเนาะลุงกินเนาะ
ไปตลาดนะมาล่วง
แล้วไปย่างขามไปตลาดมาก
ตลาดที่ไหน
ได้ทางไหมบนรถ
เฮ้ยไม่ได้นะคะ
อิหยัง
อย่าง
จอดตรงนั้น จอดตรงนั้นเหรอ
พ่อได้จอดอยู่บ่
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ก็ได้อยู่บ่
ของแล้ว
ปุ่นไปจอดปุ่นไปสั่น
พอลงหัวแล้วพอลงแล้วบอก
โอ้ยไม่มันมีอันนี้แล้วจ้าลงแล้ว
แต่ว่าล่องมันก็สิตันทางเขาเจ้าหูเก่านั่นล่ะ
จอดแล้วจอดแล้วคนแล้วคนแล้ว
คันคันล่องมันก็สิกองไปทั้งปุ่นนะมันก็สิไปถือหนทางคือเก่า
พวกคนเป็นคนโลกเล็ก
บ่มันลงมาได้อยู่แล้วอัน
ว่าแต่ว่าเจอคนคือแล้วก็ไปจอดหากันยังเอาลงไหมที่ล่ะ
บ่แม่นเฮาจอดหนีแม่นบ่ดากมันก็สิโผล่
แจ้งหนาคนขึ้นคนโลกเลย
เออ มันก็ลงของมาได้คือเก่านั่นล่ะ มันแคบ
อะไรนี้มองไงมันเขาจะออกสารอะไรยุ่ยเจ้าเรื่องของ
บ่มันแคบมัน มันแคบทั้งหลังมันมันเป็นหนทางมันก็ลงมาได้คือเก่าก็ลงไม่ได้เหมือนเดิมแหละลงนี่แหละ
อาจิ้มมาแล้วต้องเล่นแล้ว
ถึง งานไปแล้วจ้าพูดหลานอยู่พุ่นเด้พี่น้องแต่ว่ารถมองจอดรถมันอยู่พี่ที่นี่จะได้ลงของหนึ่งตัว
เดี๋ยวรถพี่น้อง
เบาแท้
โอ้ยรักน่ะเราก็เอาลงมาให้จ้า
เหลือแล้วเดี๋ยวไม่หา
แต่ก่อนหมูน้องว่างแต่
เขาตั้งแกล้งเขาตั้งแกล้ง
ก็เลยคิดว่าได้แกงนะ
เขาหัวอยู่มาว่าทาน
ย่างออก
บอยเขาสวยว่าหัวแล้ว
แม่นั่งรถไฟมา
หนังรถไฟไม่ได้ใส่
เทียบเนี่ย
เสียบจะอยู่อ่ะพัดลม
เอาหนูหนูไปพักอยู่ไหนนี่
ตัวเมเด้แม่ขึ้นอย่างลีกจิกดีแท้
หนูพักอยู่ใส่อ๋อหนูนั่งเครื่องมาแต่มันคือบ้านนี่เป็นบ่มาหอดแล้วไปนอนอยู่ร่างเสียด
เดี๋ยวต่อไปมันจะร้อน
แม่มาเดี๋ยว
เขาสวยไม่ได้ใส่
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ใส่อยู่บ่
เดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์อยู่หัน
เป็นยังไงแม่
กองไว้หันละ
อุ้ยเดี๋ยวหนูสิตามไปกินเด้อไม่มีหมูไปกินเลย
แซ่บอยู่
แต่ว่าอย่าไปใส่แบบพริกหลายไหมเพราะว่ามันเผ็ดแป๊ดตาย
วันนี้แม่ยุ้ยอ่าไม่ได้ขึ้น
ขากลับนี้
สุดนี่ลุยกันนั่นนี่ลุยบ่ได้ขึ้นบ่ต้องเอาลงมายัดลงไปยัดลงไปไปไว้หน้ารถเอาไว้หน้ารถไปไว้หน้ารถเฮาตัวนี้เสียวเมื่อให้นั่ง
รถมามีเงินแล้ว
เออไปไว้หน้ารถเฮาซะมันจังบ่ปนกันสุดนั่งเบิดนั่นนี่
เก้าอี้คงไม่ได้นั่งหรอกพ่อ
ขอบคุณค่ะ
มองมอง
อย่าแย่งกันนะ
พี่มวยมากกับไผนี่
มาคนเดียว
อุ้ยมาผู้เดียว
เลิศไหม
เลิศบักคัก
โอ้ยว่ะ
บ่ไปนอนนะแม่บ่มื้อแลง
บอกค่ะ
โอ้ไปยังคือบ่ไป
นี่แบบเมื่อแบบย่างหลายต่อ
ไปย่างจนขาข่อยทุก
จังว่ากัน
ไปขึ้นรถไฟฟ้ามาบ่
เออขึ้นมาประมาณสิบตัวนี่แหละมาลองพยายามพี่ไหม
ให้ได้มากกว่านี้ให้ได้มากกว่านี้
แล้วก็บรรยากาศค่ะ.